ครับนี่มีคนมาครับพี่กูครับมาครับไปแล้วเออ ไปครับ แล้วกูไปไหนล่ะ นี่ครับดูขาสามีอยู่นี่ครับ นี่ครับอากาศสดใสครับตรงนี้อากาศเช้าอบอ้าวครับเย็นมืดครับแป๊บเดียวหกโมงมืดแล้วเนี่ยเนี่ยแป๊บเดียวมืดแล้ว ห้าสี่โมงก็มืดแล้วครับพี่นา นี่ครับตัวอย่างครับ เป็นการเสียบ ได้เลยครับวันนี้ก็เลิกกลับมาเย็นๆครับเที่ยงเงียบเลย นี่พวกอื่นกันดูตรงนี้หมดนะครับ อันนี้บาดีชีเราเป็นกันอยู่แล้วบาดีชีนี่ก็คือปกติตั้งตีไม่เคยมารีวิวให้ซีดูเลย นี่ ใครครับจะไปดูครับยังไม่ได้ ว่าจะไปดูครับใครครับ ก็แล้วคลิปนี้ก็จบแล้วครับ
อารมณ์มาถึงคุณนนท์ด้วยนะครับนนท์ดีแม็กโลแลนเดอร์โซนปราจีนบุรีสามศูนย์สี่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะช่างเอนะครับโซนจัน